สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กี้สว Channel นะตอนนี้เราอยู่ MRT สายสีม่วงสถานีศูนย์ราชการนนท์นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับเดินสกายวอล์กสายสีม่วงเชื่อมสายสีชมพูนะตอนนี้เรากำลังลงจากชานชาลาสายสีม่วงพอลงมาแล้วนะฮะก็จะเห็นป้ายชัดเจนนะฮะศูนย์ราชการนนท์สายสีชมพูตรงไปนะครับ พอทุกคนออกจาก MRT สายสีม่วงศูนย์ราชการนนท์พอออกมาแล้วนะฮะก็จะมีทาง 1A ตรงนี้นะไม่ใช่นะผมให้ถัดมาเป็น 1B นะก็จะมีป้ายบอกเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็น 1B นะครับผมเห็นไหมฮะ วันนี้เราจะมารีวิวสกายวอล์กทางเชื่อมระหว่าง MRT สายสีม่วงไปโมโนเรลสายสีชมพูนะผมก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะแต่ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะคลิปนี้เราก็จะมารีวิวย้อนหลังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสกายวอล์กนะผมค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะทุกคนเห็นไหมฮะด้านหน้านี้เหมือนเป็นบันไดเลื่อนทั้งสองฝั่งคล้ายๆสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับผมเห็นไหมฮะ สำหรับใครที่จะเดินทางมีกระเป๋าสัมภาระเยอะหรือว่าขนาดใหญ่อะไรเงี้ยลากไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะมีบันไดเลื่อนช่วยลากคล้ายๆสนามบินดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมินะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้บริการแบบเต็มรูปแบบน่าจะรอคอยกันอีกสักนิดนึงนะครับผม
A few moments later.
สกายวอล์กแห่งนี้มีความยาว 345 เมตรนะทุกคน หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมสกายวอล์กต้องยาวขนาดนี้ทำไมไม่ทำเชื่อมต่อแบบใกล้ๆกันเพื่อที่จะเดินทางง่ายขึ้นเหตุผลเพื่อที่จะให้ MRT สายสีม่วงกับโมโนเรลสีชมพูห่างกันเพื่อที่จะไม่บดบังทัศนียภาพสวนสาธารณะแห่งนี้เพราะว่าถ้า2สถานีติดกันน่าจะบดบังความสวยงามทัศนียภาพสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ในอนาคตนะครับผมถ้าเปิดเต็มรูปแบบใครที่มีสัมภาระหรือกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะทุกคนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะลากหนักหรือก็จะมี ด้านข้างนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับผมชมบรรยากาศสวนสาธารณะฮะใครที่จะมาในย่านนี้ก็สามารถแวะลงไปออกกำลังกายหรือเดินเล่นในสวนสาธารณะได้นะครับผม เดี๋ยวดูวิวฝั่งนี้กันครับด้านหน้านี่เหมือนก่อสร้างอะไรสักอย่างยังไม่เสร็จนะครับ ให้ดูบรรยากาศชานเมืองย่านนนทบุรีครับทุกคนนี่ฮะบรรยากาศรถราก็ประมาณนี้นะครับถือว่ารถไม่ติดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะครับทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้สกายวอล์กก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับผู้โดยสารยังไม่หนาแน่นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาท้ายๆแล้วนะฮะ ก็จะมีป้ายแนะนำสถานที่นะฮะ ก็สามารถแวะมาอ่านได้นะ เป็นข้อมูลนะครับผม สถานที่แนะนำ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความยาวของสกายวอล์กฮะ เมื่อกี้เราเปิดคลิปฝั่งนู่นนะฮะ MRT สถานีศูนย์ราชการนนท์นะครับผม 345 เมตรนะฮะ เดินข้ามสวนสาธารณะมา อันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูหรือโมโนเรลนะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ รีวิวบรรยากาศสกายวอล์กสีม่วงและสีชมพูนะฮะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ